บายดีทุกคนมาในการมาพบกับซ่องกระตุ้นสาวพูดให้ด้วยการมื้อนี้นะข้อสีมาอันซอมที่เลยว่านี้ยอดถูกเทยอดคุณแค้นคับชาสารทุกคนแกงอ้อมผมไหอ้อมเกไก่ปลาอ้อมเซกไก่นะทุกคนมาเบิ่งน้ำเดียนะอันนี้นะหาอยู่ป้ายืดดงผู้แล้วยังได้นะอันนี้น่ายอดกุนแค่นี้นะจ้าหนักกิามันดีแต่บ้นนามีเต็มกระยัง นะแกก็เดินสามอ๋อไม่สามคำอ๋อเสื้อไก่มันเหาอโคตรยอดกันแค่ไหนสิเป็นแล้วนี้แหละส่วนใหญ่นะคนภูไทยนะสิฮู้จักหลายเนาะคนบอลอื่นก็จักผู้เคยกินก็เคยแล้วก็สารสารน่ะคือสิม,มีคนฮู้จักหลายอย่ดรอสสารแต่ว่ายอดอันนี้นะมันมีอยู่ผู้อยู่ดงผู้มันหากะลังเริ่มโป่งมันโป่งทั้งในเน่านะทุกคนเดินเพื่อเมะมันจะกในเน่าเนี่ยเดินสามแหมนนน่นี่กันเน่า ยอดกันแค่นรสชาติแม่ก,ก็สีเป็นหวานๆนะทุกคนหวานๆน,นุ่มๆแซ่บใบเป็ดใบสาด ทุกคนใบกับตอนนี้ก็เคยจะแล้วแล้วนะใบมากกับหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้แล้วทุกคน <c oughs> ยอดเปนเพื่อนกับสารวันนี้ก็คือแม่คอยใบทุกคนตอนนี้กระดักไฟมาสีอ้อมอันนั้นแหละอ้อมไกล้เสื้อครื่องอัน,นที่เดียวว่ะสารไว ดอกกันแค่ดอกันแค่นเนาะดอกันแค่ป้านะทุกคนสิเิชิิสินาสิิติเะจอะไสุขอนอาหารแรกเรากได้ใกล้เนาะาสิมาอ้อมใกล้ใกล้เป็นเฟินึ่งนะทุกคน ใน่มนไก่บ้านนี่ทุกคนไก่บ้าหน้ามีดหลังนี่นี่หน้า้างนี่เ่านก้อน

Sếp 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 Mà nó mình sếp mừng sếp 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 เอ็ออเดพี่เลยกนนะินเด้อีปตุ้นเอ้ยมือนี้มาแนวนี้มาดูฮันเอ็ดปีบปานนูนเอ็ดเปแรกมือนี้ยิงยิงปุ่นนั้นอ้าโต๊ะเลยไปนี่เป็นเซอร์เกอร์ไปตีต่อตีติกน้าไม่ได้ตีทำไมเป็เซอร์เกอร์เกอรงามลาบูบูนะเธอข่าวได้ฮันนาทุกคนไก่เท่ากันแล้วละวันนี้กลับไปแกงวันนี้กะ อันนี้นะ้าทุกคนเอาลงหม้อแล้วเฮ้ยโคเขามันสุกก่อนเด้อทุกคนข้าจังปุ๋งนะนะโคมันสุกก่อนข้าจังแก่เชิญข้าเบื่อแล้วกเ,กเ,เ,กกกเ,เกิดข้ากระเช้าน้ำข้างนาะมันสุกก่อนเนาะเชิญแล้วก็เป็นเนืน้นเอ,เอเนี่ยไปเชิญจ้ะเชิญเนี่ยปุ๋งเนี่ยเอาอะไรชนิดไหมข้วหล่อนีว่าไปไม่นองอ่อนไม่เละ อันห้มันลายก้อนจังนั่งแรมจังโทู่มานไปชีสารก็หานั่งหะนอกของแค่ไปซีดดงนะั้บนบนะ้านเคานะใคแต่พอยจะไปก่ดีพ <c oughs> อนดีแลละมันอน่อน n าวก็น,นอกยอดกันแค่นี้นะไปป่ไปขันทักได้ปัาา๊บทักจบมันทู่มันไม่เลื่อนเลย,ายลาไปมีเห็น <c oughs> ี่แม่จะไปเจอเรืว่านอน์ัวนื้อเล,ลือน น่าจะเซ่หินม uh ่นี่ทุกคนอันนี้เรียกว่าจะแกงเมื่อนี้นะยอดกันแค่แยกกันแค่นะตานะนี่สาดกันแค่กันแค่กับสาดแก่อ้อมเซ่ใกล้ใกล้ป้าได้ทากินน้ำเดียวด้วยบักมอเทอเอ็ดได้มันได้ไก่ป้าใส่ลิ้นหน้าให้ร่ามเธอหนุ่มเธอได้นะ ไ่นก็พรอ้หน้าเปยังงเสินี้เสี่งเสียงป่เสียงป่กนโคตรโปล้วทุกคนตับโ่ละป

hơi nung sơ hình hơi nung hình nhá cái bì nung lên á có เก่งเคืองไปแก่นะนี่นะ่ะเก่งผัดเก่งใกลพี่เลิฟก็นาบ้านะ,นะทุกคนเสื้อถานก้อนเนะพพาะเพราะภาษาเนี่ยมันมีรสชาติขมแน่น,นอยนึงขมแล้วก็ฟัดฟาแต่ว่าฮาเสื้อก้อนคือแบบเื่อมันจืดก้อนมาแล้วเฮาจะเอาวตอนนี้เพราะว่าพักบูนี่มันยุบไวน้นะ Nó tặng ở xã lông con Con bố của sữa ở có chữ chứ bố sản không? Bố cứ nghe sữa tăng bán Mà bố của lúc đó nghe Bố cứ nghe sữa của lúc là áp Áp lấy cho nó gặp bố Ừ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ nhọt à. ถ้าเสือเ้อแบบแบบข้าวเบอร์ทุกคนตอนนี้กระเสือเเ้อข้าวเบอร์แล้วได้ทุกคนเลยฮะจะตอบก่อนนี่ทุกคนเสือเเ้อข้าวเบอร์แล้ววันนี้กะพอดีนำมันน้อยอยู่เสือเเ้อข้าวเบอร์แล้วก็มันไหวขา้าวเบอร์แล้วก็ข้ากระเสื้อพักเสื้อพักแล้วก็พักซุปแล้วก็กินได้ได้ทุกคน นี่ทุกคนเกตเซ่ไอ้แกงตอนสุดท้ายทุกคนเอาพักสะแงี้หอมลงวันนี้นะพักสะแงี้ยพักสะเงี้ยนักนะโคตรโคตต่แซ่บไปวทุกคนไอ้แกงมันลูกคุยแกงมยแกงในต้นพักแกงปลาแกงปลทคาร์พตอนใกล้จะมีลายอยู่ได้หน่ะนี่ป่งมาวันนี้นะปงเลยปงได้บวบบีฮวนวันนี้ มาจ้าอร่อยแล้วนะซิมมึงดูฮันซิมมึงก็แซ่บนะอือดูสิทุกคนเป็นแต่แซ่บเลยดิเอาม,ม,มาพี่โมทายกับอีเม,มตัดน,นี่ก็อีเม,มแบ่งไว้เอาลงวัดเนาะลงจังหันนอกจังหันมือสาวบอมิ เลยนะทุกคนจะแซ่บสารหินได้แล้วสามน้อยบวดบ้าทุกคนตอนนี้ก็คือซักไปกินกันเนาะอีพปอีเมย,ยังทากิน่นละกำลังพอดีสูพอดีกินข้าวแรกเลยนะทุกคน ขาอ้กล่องดเคยมาแล้ว่าย่างมีเห็ย่งบ่กล่องกินน้ำข้มมีแต่อันนี้ตีินแรงวื้นนี้นะมีเน้อเนีหนออาฮ่าแรงมื้นนี้ก็แล้วแด้อทุกคนเป็นตะเซบขนาดเป็นตะแซบอร่อยอ่พร้อมเซบครบเค มากินเอาย้องเจพี่พ่อไู่้บขากระชากเลยนะอนอ้อมแม่มึงเนนหอยแม่ไปาแมงเนหอยไปล้างมือกินข้าวไปติกพ้องเนมาละมาละมาเลยนะเธอขามากินน้ำนี่ น่เก่งด้วยกันแค่เป็นตะกินแล้วทุกคนมากมาก,กคนมาวันนี้ก็ค่อยะขอจบคลิปลูกงเพลงซ้ำนีน้เนาะอันไว้เจอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย